สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากผมไปไลฟ์สดนะครับ ที่งาน Vintage True Blue แล้วนะครับ ร้านหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยคือร้านนี้เพื่อนๆ นี่คือร้าน Usage นะครับผม ร้าน Usage นี่ก็จะเป็นร้านของน้องแม็กนะครับ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ผ่านร้านนี้นะครับ สินค้าในร้านเนี่ยน่าสนใจมากเพื่อนๆ คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยตัวพี่เอกเองเนี่ยจะเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องกางเกงยีนใช่ไหมแต่เรื่องสินค้าวินเทจเนี่ยเป็นเรื่องที่ยังต้องศึกษาเพิ่มนะครับ แล้วมันก็ของเนี่ยน่าสนใจมากๆ ร้านนี้โอ้โหลูกค้าเพียบเข้ามาค้นของกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาเลยภายในร้านนะครับ นี่หน้าต่างร้านจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ประตูทางเข้าเนี่ยจะอยู่ทางซ้ายนะครับ เข้ามาเราจะมาเจอกับร้านแผ่นเสียงก่อน ซึ่งจะเป็นอีกร้านหนึ่งนะ ใครๆที่ชอบแผ่นเสียงนี่ก็สามารถมาค้นได้นะ แผ่นเสียงเยอะมากตรงนี้ นี่นะครับ เข้ามาก็จะเบียดเบียดหน่อยนะครับนี่นะ นี่นะครับ ร้านชื่อ Get Back Juice Record นะครับนี่หลังจากนั้นนี่กระเถิบมาทางซ้ายนี่ เราจะมาเจอร้านที่ชื่อว่า Usage Modern Vintage Eternity Premium Selection นะครับนี่ป้ายอย่างนี้เลยนะครับ อย่างแรกเลยที่อยากจะให้เพื่อนๆมาคุยเลยนี่ก็คือ Freitag กองนี้นะครับนี่ Freitag ก็เริ่มต้นที่ประมาณ3,000 บาทนะครับนี่ตามที่น้องก็บอกมานี่นะครับ ก็เป็นสภาพใช้งานแล้วนี่นะครับโอ้โหจริงๆแล้ว มันยังดูใหม่เลยนะครับ เพราะจริง Freitag ก็จะสภาพอย่างนี้อยู่แล้วนะครับนี่ โอ้โหนี่ครับ ใครชอบ Freitag นะครับ ก็นี่เลยนะครับ กองนี้นะครับผมนี่แล้วก็หันมาด้านนี้นี่จะเป็นเสื้อยืดนะครับ นี่เป็นเสื้อยืดวินเทจนะครับ เป็นเสื้อยืดผ้าบางเป็นเสื้อยืดหลาย ๆ แบบนะครับ ตัวนี้ก็เริ่มต้นที่ 700 บาทนะครับนี่นะฮะมีมากมายหลายแบบนะครับนี่ ก็เป็นร้านแนวค้นสนุกนะเพื่อนๆลองดู นี่ตัวนี้น่าสนใจมากนี่คือโรเล็กป้ายญี่ปุ่นนะครับ นี่ตัวนี้ นะฮะตัวนี้เราก็ไม่ทราบยี่ห้อนะครับแต่เนี่ยตัวกราฟิกสวยมากนะครับนี่เป็น โรเล็กป้ายญี่ปุ่นนี่นะครับนี่ ก็มีนี่ Cartier โอ้โห นี่แล้วก็จะมีพวก Polo Ralph Lauren เนี่ยเห็นเยอะ Polo Ralph Lauren ที่เป็นงานเก่านะครับเนี่ยเยอะมากค้นกันมันแน่นอนนะครับนี่ราวนี้ก็เป็น Polo Ralph Lauren หมดเลยนะครับนี่ ผมก็คล้ายๆที่ตอนนั้นไปเซี่ยงไฮ้เลยนะนี่ตัวนี้ก็ 2,000 บาทนะครับเสื้อลายสกอตนะครับ Polo Ralph Lauren นะครับ ส่วนใหญ่ Ralph Lauren งานเก่าจะดีนะครับผมแล้วก็จะมีอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่เห็นกันเยอะก็คือ LL Bean นะครับตัวนี้ ตัวนี้ผ้าดีมากสวย นะฮะนี่นะฮะนี่ แล้วก็มาลองดูตรงนี้นี่นะครับนี่ก็เป็นเสื้อยืดนะครับนี่ เนี่ยเขาจะมีหลากหลายนะครับ หลากหลายแบรนด์นะแล้วก็จะมีพวกสินค้าที่เป็นสภาพที่เป็นมือสองนะครับนี่แม้กระทั่ง beanie ของ Human Made ก็ยังมีนะครับ หรือหมวกผ้า corduroy นะครับที่เป็น Mercedes-Benz ก็มี นะนี่แล้วก็มาลองดูนี่ก็จะมีพวกเป็นพวกตุ๊กตางานทำมือนะครับ ดีไซน์แปลกๆอะไรเงี้ยก็เยอะอยู่นะ แล้วก็ไล่เข้ามาตรงนี้นี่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  เนี่ยตรงนี้ก็สนใจอะไรก็มาค้นเนี่ยค้นไปเรื่อยๆเจอของดีนะครับนี่ เนี่ยโปโลนะครับโปโลนะฮะนี่มาดูรีวายดีกว่ารีวายตัวนี้ตัวเล็กนะฮะนี่ตัวนี้นะฮะเป็นอย่างงี้ นะฮะนี่แล้วก็มาถึงตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีนาฬิกานะครับที่เป็นนาฬิกาวินเทจนะครับมีหมวกมีกระเป๋าหลุยส์วิกตอง ตัวนี้ดีกว่ามาดูตัวนี้ <laughs> ตัวนี้น่าจะเป็นงาน custom นะที่เจ้าของเขา custom เสร็จแล้วเอามาขายเป็นมือสองนะก็จะมีนี่ด้านหนึ่งติดป้ายว่ารีวายด้านหนึ่งติด Mr. Freedom นะครับแล้วเขาก็ตอกหมุดตามใจชอบของตัวกางเกงไปเลยนะครับ อันนี้ก็รอคนที่ชอบนะครับมาเอาไป แล้วก็จะมีถุงผ้านะครับถุงผ้าพวกนี้เป็นถุงผ้าของ grocery store นะครับในอเมริกาเนาะ ซึ่งตรงนี้ทางร้านก็มีเอาเข้ามาขายเยอะอยู่ เนี่ยถุงผ้าลายแปลกๆเยอะแยะนะครับแล้วก็ลงมาดูล็อกนี้ก็จะเป็นนี่ครับเป็นเครื่องประดับเงินนะครับจะเป็นแบรนด์เดียวกับที่เราไปที่ Vintage True Blue แหละก็จะเป็นแบรนด์ AG47 Studio นะครับตัวนี้งานก็สวยอยู่ เนี่ยครับแล้วก็พวกเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อกันหนาวนะครับที่เป็นมือสองทั้งหมดก็ มีเยอะแยะนะครับเนี่ยเราก็ค้นๆกันไป เนี่ยก็จะมีพวกเสื้อทหารเนี่ยตัวนี้ อันนี้ก็เป็นสภาพออกรบแล้วนะครับนี่ <laughs> เป็นมือสองนะครับก็จะต้องมีการซ่อมๆกันนิดหนึ่งนี่ อันนี้ก็จะเป็นของพูม่าก็มีนะครับพูม่านี่ 2,000 บาทนะครับ แล้วก็มาดูอันนี้ นี่ครับอันนี้ London Fog นะครับตัวนี้ 1,400 บาทครับ ราคาดีครับคนสนุกแน่นอนนะครับ เราอยากให้ดูตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ก็เป็นถุงผ้าเก่าใช่ไหมฮะ ตัวนี้เป็นถุงผ้าเก่าที่ทางร้านเอามาเย็บเองจะเป็นผ้าที่ใช้ในสมัยยุคสงครามเนาะแล้วก็ stencil ขึ้นมาอย่างนี้นะครับนี่
Not on my bingo card this year.
นี่ฮะก็ นี่กลับมาที่โต๊ะก็เจอ Freitag อีกแล้วนะครับว่าคนชอบ Freitag นี่ไม่ควรพลาดนะมาดูนะครับ ราคาก็ดีอยู่ Freitag ที่มันเริ่มต้นที่อะไรนะครับตัวนี้ 2,790 นะครับ อ๋อโอเคบางตัวเนี่ยถูกกว่าช็อปครึ่งหนึ่งเลยนะเพื่อนนะฮะ ใครชอบ Freitag นะครับสภาพมันก็ดีนะ เพราะปกติคือ Freitag มันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะดังนั้นคือเราได้ราคาที่ดีกว่านะครับ ควรมานะครับก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับร้าน Usage นะครับถ้าเกิดใครผ่านมาที่ทรงวาดนะครับก็แวะมาได้เลยนะครับร้านเขาอ่ะอยู่ติดกับโกดังหลงตังๆนะครับหาไม่ยากครับซึ่งจริงๆตรงนี้ผมเคยทิ้งพิกัดไว้แล้วกันในงาน FPDS รอบที่แล้วนะและเร็วๆนี้นะครับร้าน Usage ก็จะเปิดใหม่อีกที่หนึ่งนะครับที่ทองหล่อนะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับผมเดี๋ยวทิ้ง contact ไว้ให้นะครับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ